สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพาเพื่อนๆปลูกต้นไม้มงคลนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นี้ เป็นต้น รวยล้นฟ้านะคะ แกะหน่อออกมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังไม่ได้ปลูกก็ใส่น้ำคลุกคลิกเอาไว้แบบนี้ นะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีมาปลูกมามาขยายพันธุ์กันนะคะ หัวของเขาประมาณนี้ อ่า ก็ใส่หล่อน้ำเอาไว้นิดหน่อยนะคะอันนี้ลักษณะหัวของต้นเศรษฐีรวยล้นฟ้าใบด่างนะคะ อ่า เขาจะจัดอยู่ในตระกูลว่านมงคลนะคะตระกูลเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ อันนี้ก็จัดอยู่ในประเภทว่านก็มาเป็นต้นไม้ด่างยอดนิยมในขณะนี้ก็มาดูกันเลยนะคะ วิธีการในการที่จะมาขยายพันธุ์แยก หัวของเขาจะคล้ายกับหัวหอมนะคะ ตัวนี้เราสามารถแกะออกแล้วทำการปลูกขยายพันธุ์ได้เลย ดินที่จะใช้วันนี้ก็มาดูกันค่ะ โดยปกติแล้วตัวว่านตัวนี้นะคะ ก็จะชอบดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุระบายน้ำได้ดี ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูก็ใช้ได้เลยนะคะ ขอให้เขาระบายน้ำได้มีอินทรีย์วัตถุ วันนี้ก็เป็น ดินที่ปลูกไม้ประดับทั่วๆไปนะคะ นี่ก็จะใช้ดินหมัก ตัวนี้เป็นดินที่หมักเอาไว้หนึ่งส่วน มะพร้าวสับขุยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วน และตัวนี้ก็เป็นใบก้ามปูนะคะ เป็นดินใบก้ามปู เป็นใบก้ามปูหมักนะคะ ตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความโปร่ง วันนี้ไม่มีเพอร์ไลท์นะคะ ก็จะใช้ใบไม้ผุๆแทนเพอร์ไลท์ ก็คลุกเคล้าเข้ากันเลย ตัวนี้เป็นขี้วัวนมนะคะ ในขี้วัวนมตัวนี้จะมีโพแทสเซียมที่สูงกว่า ขี้วัวปกตินะคะ ก็จะทำให้สีของต้นเศรษฐีรวยล้นฟ้าด่างก็จะออกสีชัดเจนกว่า ขี้วัวธรรมดานะคะ เป็นขี้วัวนมนะคะ อันนี้เป็นขี้วัวเก่าๆสังเกตดูนะคะ ก็ใส่เข้าไปประมาณ สองสาม กำมือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วใช้มีดคมๆนะคะ หรือ บิออกมา ตัวนี้เขาจะมีหัว แต่ถ้าเราใช้มีดก็จะมีรากติดออกมาด้วย จริงๆเขาผ่า ตัวนี้ผ่าหัวได้นะคะ ผ่าหัวแล้วปลูกได้ ตัดส่วนยอดแบบนี้เนี่ย สามารถผ่าหัวแล้วปลูกได้จำนวนอีกนะคะ ส่วนรากก็ตัดแต่งออกไป ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วกระถางที่เราจะใช้ตัวนี้ใช้เป็นกระถางเล็ก กระถางสี่นิ้ว กระถางที่จะนำกระถางเก่าจะนำมาใช้ใหม่ก็ให้เพื่อนๆไปล้างให้สะอาดก่อนนะ อ่า กระถางต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนแล้วนำมาปลูกนะคะ ไป ใส่ต้นเดียวพอนะคะ อ่า ได้สามกระถางวันนี้ ส่วนหัวนี้ ใครจะผ่าสี่ก็ได้นะคะ จะปลูกแบบนี้เลยก็ได้ อ่า แล้ว อ่า ต้นใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมานะคะ เนี่ย รอบ รอบเขาเนี่ย เดี๋ยว อ่า เขาจะเป็นหัวแบบเมื่อกี้นะคะ ก็วันนี้จะปลูกทั้งหัวเลยนะคะ อ่า ยังไม่ผ่านะคะตัวนี้อ่า เรียบร้อยนะคะ เป็นการ อ่า ปลูกต้นเศรษฐีรวยล้นฟ้า อ่า เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรานำไปวางไว้ตรง อ่า ร่ม ที่ร่มๆก่อนนะคะ แสงแดดรำไรก่อนตัวนี้อ่า ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ที่ร่มๆ พอไม้สดใสชูชันแล้วก็ค่อยๆขยับออกหาแสงได้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ค่อยๆขยับหาแสงนะคะ ตัวนี้ อ่า ก็ขยับมาตรงแสงประมาณนี้นะคะ แสงกลางแจ้งเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆขยับออกมา ตัวนี้ก็เริ่มออกด่างแล้วนะคะ อันนี้หลังจากที่เราใส่กระถางสี่นิ้วก็เปลี่ยนมาเป็นหกนิ้วแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ประมาณสามสัปดาห์นะคะจากไซส์เมื่อกี้ก็ขยับมาเป็นหกนิ้ว เอาละค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ กับการ อ่า แยกหัวแยกกอต้นรวยล้นฟ้าใบด่างไม่ยากเลย ลองทำกันดูค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ